สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับเมื่อนี้มาพ้อกันอีกกับผมลุงสอนคนนอนนานะครับ ครับพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ วันที่เจ็ด เดือนกันยายนเนาะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ครับช่วงนี้ หลายๆพื้นที่เนาะครับมีฝน ลงถล่มนะครับมีพายุเข้านะครับพี่น้อง จะส่งผลให้มันสำปะหลังของพี่น้องเกิดความเสียหายนะครับ พี่น้องผู้ใดที่อยู่ที่ลุ่มเนาะเพิ่นก็ ถอนมันนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาขาย ย่านหัวมันเน่า ถ้ามันเน่าแล้วเพิ่นก็บ่ซื้อเนาะครับก็จะเกิดความเสียหายกับพี่น้องนะครับ มีผลกระทบ กับผลผลิตต่อไร่เนาะครับเนาะแทนที่จะได้ ไร่ละ สี่ตันห้าตัน มันเน่ามันก็จะเหลืออยู่ตันถึงสองตันเนาะครับพี่น้องเนาะ ราคาแห่งตกต่ำอยู่แล้วก็ ยังจะมาซ้ำเติมเข้าไปอีกผลผลิตเสียหาย พี่น้องก็จะขาดทุนหนักเข้าไปอีกเนาะครับเนาะ ส่วนราคาช่วงนี้ก็ผันผวนเนาะครับ ผันผวนบางร้านก็ปรับขึ้นเนาะครับบางร้านก็ปรับราคาลดลงเนาะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แนวเพิ่นก็ซื้อจังซั่นนะครับ ปีนี้หนักใจหลายครับ กับราคามันสำปะหลัง พี่น้องเฮาบ่นเข้ามาหลายนะครับ เพิ่นบ่นเข้ามาหลาย บางคนก็บอกว่า รอเบิ่งราคา ปลายปีนี่แหละครับไปจนถึง เดือนมกราของปี หกเก้าเนาะครับเนาะปีถัดไปนะครับถ้าราคา ยังคงจะ บ่ถึงสองบาทถึงสองบาทห้าสิบตังค์นี่จะหันไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะครับ ปลูกพืชอย่างอื่นทดแทนนะครับทางโซนของอำเภอนาเยียเนี่ยก็เริ่มปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมันครับทดแทน มันสำปะหลังที่ราคาตกต่ำเนาะ โซนทางอื่นเป็นอย่างไรแน่ครับพี่น้อง ทางบ้านอื่น พี่น้องอยู่จังหวัดใดก็ แจ้งข้อมูลเข้ามาในเด้อครับ ราคามันสำปะหลังเป็นอย่างไรแน่ สถานการณ์เป็นอย่างไรตอนนี้พี่น้องเฮาเพิ่น ปลูกพืชอย่างอื่นทดแทนคือทางจังหวัดอุบลหรอบ่ครับ มื้อนี้ผมก็มีราคามันสำปะหลังมาแจ้งกับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังคือเก่าเนาะครับ มาเบิ่งราคากันเลยครับ ส่วนราคามันที่ผมจะแจ้งกับพี่น้องต่อไปนี้เป็นราคามันรวม เป็นราคามันรวมครับ มาเริ่มต้น ในเขตอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลก่อนนะครับ ก็มาเบิ่งร้านของราชันนะครับ มื้อนี้ทางร้านราชันพืชไร่นะครับเพิ่นรับซื้อหัวมันสด ราคากิโลกรัมละ บาทหกสิบสตางค์นะครับ ตันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนข้าวเหนียวข้าวไหม้นะครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อแสนละ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แสนหนึ่งก็มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ เป็นมาตรวัดทาง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าตันละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นอกจากซื้อ ผลผลิตทางการเกษตรแล้วเพิ่นก็ยังจำหน่าย ทางด้านวัสดุก่อสร้าง อิฐหินปูนทราย แล้วก็ยังมีขี้ไก่เป็นขี้ไก่แกบนะครับ มีทั้งแบบจานแล้วก็แบบกระสอบนะครับ ตามที่พี่น้อง ต้องการเนาะครับ ส่วนราคา ก็สอบถาม ได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สาม ห้า แปด นะครับ ไปเบิ่งทางร้านของพอใจนะครับ ร้านของพอใจบ้านหน้าประชุม มื้อนี้ร้านพอใจเพิ่นปรับราคาขึ้นอีกเด้อครับพี่น้อง เมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่นรับซื้อ อยู่กิโลกรัมละ บาท ห้าสิบห้าสตางค์นะครับมื้อนี้เพิ่นปรับราคาขึ้นอีกห้าสตางค์นะครับต่อกิโลกรัม เป็น บาทหกสิบสตางค์นะครับ ตันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งนะครับ ทางโฮเจริญ โฮเจริญพาณิชย์นะครับ โฮเจริญพาณิชย์นี่เพิ่น รับซื้อมื้อนี้อยู่บาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ มาเบิ่งทางอำเภอพิบูลครับอำเภอพิบูลมังสาหาร มื้อนี้ทางร้านของพอวิจารณ์พืชผลนะครับบ้านน้ำโพน้อยนะครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด กิโลกรัมละบาทหกสิบสตางค์นะครับตันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ มาเบิ่งราคาทางจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งทางจังหวัดยโสธรนะครับ มื้อนี้ท่าเขาโรงสีพงเจริญนะครับเพิ่นรับซื้อมันร่วม มื้อนี้เพิ่นปรับขึ้นเด้ออ่าจากอาทิตย์ก่อน กิโลกรัมละบาทแปดสิบสตางค์นะครับมื้อนี้เพิ่นปรับขึ้นอีกสิบสตางค์เป็น บาทเก้าสิบสตางค์นะครับพี่น้องอ่าตันละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่านี่ก็เป็นราคาของทางจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้อง ครับ ต่อไปจะเป็นราคามันเปอร์เซ็นต์ของแป้งนะครับอ่าที่มีการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับมื้อนี้มาเบิ่งทางจังหวัดเลยนะครับบัดนี้ ราคาทางจังหวัดเลยนะครับ โรงแป้งมันจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่นปรับขึ้นราคา อ่าจากสองบาทเจ็ด สิบห้าสตางค์นะครับมื้อนี้ปรับขึ้นเป็นสองบาทแปดสิบสตางค์นะครับพี่น้อง ส่วนยิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจากสองบาทสี่สิบห้าสตางค์มื้อนี้ปรับขึ้นเป็นสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับพี่น้องอ่าต่อไปก็ไปเบิ่ง อ่าราคาทางจังหวัดอุดรนะครับพี่น้องอ่าที่อำเภอกุมภวาปีนะครับ โรงแป้งมันเช่าวดีอีสานนะครับ มื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพิ่นก็ปรับขึ้นคือกันนะครับจากสองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับปรับขึ้นเป็นสองบาท เจ็ดสิบสตางค์นะครับ ส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสองบาทสิบห้าสตางค์นะครับปรับขึ้นเป็นสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ไปเบิ่งราคาทางจังหวัด ชัยภูมินะครับพี่น้องอ่าบริษัทแป้งมันแสงเพชรจำกัดนะครับ มื้อนี้เพิ่นปรับราคา ลดลงเด้อจากสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์แล้วครับมื้อนี้เหลืออยู่ สองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสองบาทสี่สิบห้าสตางค์มื้อนี้เหลืออยู่ สองบาทสี่สิบสตางค์นะครับนี่ก็เป็นราคาที่เพิ่น ปรับลดลงนะครับสำหรับทาง แสงเพชรนะครับ บริษัทแป้งมันแสงเพชรชัยภูมินะครับ ไปเบิ่งราคาทางกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องบริษัท อีสานพรีเมียมสตาร์จำกัดนะครับ อำเภอท่าคันโทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับมื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นปรับราคาขึ้นเด้ออ่าจากสองบาทหกสิบสตางค์นะครับมื้อนี้เพิ่นปรับราคา ขึ้นเป็นสองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ ส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสองบาทสิบอ่ามื้อนี้เป็นสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ มาเบิ่งราคาทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ โรงแป้งโชคกินยงนะครับอำเภอขามทะเลสอ อ่ามื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นปรับลดลงทุกเปอร์เซ็นต์ของเสื้อแป้งนะครับ เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับมื้อนี้เหลืออยู่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสองบาทสามสิบสตางค์มื้อนี้เหลืออยู่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อ่านี่ก็เป็นราคา ทางโชคยินยงนะครับราคาเพิ่นปรับลดลงนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งราคาทาง สมาคมนะครับพี่น้อง สมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับ อ่าเป็นราคาที่เพิ่นรับซื้อเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามาเบิ่งราคาทางชลบุรีเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ราคาชลบุรี เอ่อมื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่สองบาทห้าสตางค์นะครับ ส่วนระยองนะครับระยองสองบาทยี่สิบสตางค์อ่าฉะเชิงเทราสองบาทยี่สิบสตางค์คือกันนะครับ สระแก้วอ่าสระแก้วนี่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับนครราชสีมา สองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ กาฬสินธุ์สองบาทสามสิบสตางค์ ร้อยเอ็ดสองบาทห้าสตางค์มหาสารคามสองบาทสามสิบสตางค์ ขอนแก่นสองบาทยี่สิบสตางค์ อุดรธานี สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับราคา ซ้ำๆกันนะครับทางอุดรแล้วก็ ขอนแก่นนะครับส่วนมหาสารคาม สูงขึ้นกว่าทางขอนแก่นสิบสตางค์นะครับ สองบาทสามสิบสตางค์นะครับนี่ก็เป็นราคาจากทางสมาคมนะครับ เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เพิ่นรับซื้อ ประจำวันที่เจ็ดเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นข้อมูลราคา ที่เพิ่นรับซื้อ ประจำของวันที่เจ็ดเดือนกันยายนนะครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง ร้าน น้อยๆร้านน้ำหมู่บ้านนะครับหรือว่าทางโรงแป้งแต่ละจังหวัดเนาะครับก็มีราคามัน เป็นมันรวมแล้วก็มันที่เพิ่นวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ มื้อนี้ผมลุงสอนเองก็ได้นำ ข้อมูลราคาที่เพิ่นรับซื้อมาแจ้งกับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง ได้ฮู้ในมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอาจังไดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านทุกคนนะครับเด้อสู้ๆกันต่อไปนะครับ กับเบิ่งราคาไปอีกนะครับตอนช่วง ของปลายปีหกแปดนะครับราคาจะเป็นจังได เห็นพี่น้องเขาบนเข้ามาหลายเนาะครับเนาะ จะบ่ให้บนจังไดเนาะครับเนาะ ราคามัน บ่ถึงสองบาทเนาะครับ การลงทุน ลงทุนไปหลายนะครับแต่ ผลผลิตตามมาราคาบ่เป็นใจเนาะครับพี่น้องก็ขาดทุนหลาย ผู้ใดสิอยากเฮ็ดต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาความ อยู่รอด ของพี่น้องแต่ละครอบครัวเนาะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นค่าใช้จ่าย มันก็หลายเนาะครับพี่น้องเนาะตื่นมานี่เป็นคนมีค่าโลดเนาะครับตื่นมาจักค่าหยังแหน่เดินไปไสมาไส สตาร์ทรถขึ้นก็เป็นน้ำมูกน้ำมันไปเบิดละครับเอาเป็นคนมีค่าก็ยังว่าเนาะเกิดมาเป็นคนมีค่าก็ดีแล้วครับพี่น้องเนาะเป็นคนมีค่า ดีกว่าคนบ่มีค่า แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันหลายครับแต่ละมื้อเนาะ เอาจังไดก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะครับที่ให้การติดตามรับชม ช่องน้อยๆของลุงสอนด้วยดีเสมอมานะครับเอาขอขอบคุณอีกครั้งเนาะครับ เอามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะเอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ